สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พาเพื่อนๆมาชมกล้วยด่างฟลอริดานะครับ วันนี้มาชมหน่อเผือก ต้นนี้กางใบออกมาสวยมากนะครับ ยังไม่ใบยังไม่ไหม้ด้วยนะครับ หลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ราคาหน่อเผือกเริ่มขยับราคาขึ้นนะครับ น่าจะเกิดจาก มีพี่ๆบางท่านนะครับ นำไป เลี้ยง ตอนนี้เท่าที่ติดตามเจอประมาณ สองถึงสาม ท่าน เอาไปผ่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไง แตกออกมาประมาณเกือบๆ สิบยอดเลยนะครับ แตกตาใหม่ขึ้นมา มันก็จะมีตาออกมาเป็นเผือกด้วยนะครับ แล้วก็ จะมี ออกมาเป็นสีเขียวอยู่ประมาณสองยอด ผมก็ติดตาม ของพี่ท่านนั้นอยู่นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือเป็นเผือกแบบนี้เลยนะครับ เลี้ยงแล้วเขายุบ จนแตกออกมาเป็นยอดเขียว แต่ที่ผมเคยปลูกมาผมทำไม่รอดเลยนะครับสำหรับหน่อเผือกส่วนใหญ่จะตายหมดนะครับ ในอดีตนะครับประมาณ หนึ่งปีที่แล้วนะครับ หรือว่าห้าปีย้อนหลังเนี่ยหน่อเผือกเราจะไม่มีการซื้อขายกันนะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบัน ราคากล้วยด่างมันสูงมากนะครับ ราคาสูงมาก ก็เลยทำให้มีหลายๆท่านนะครับ เรียกกันว่าสายลุ้นต้องการ ซื้อกล้วย ที่ราคายังไม่สูงก็คือจะมีกล้วยลักษณะเป็นกล้วยเผือกนะครับ หรือกล้วย ลูกเขียว จากแม่ด่าง แต่ฟลอริด้ามันจะไม่มีหน่อเขียวนะครับ ยกเว้นแม่ที่มาจากการเพาะเนื้อเยื่อ แต่กล้วยที่มาจากหน่อผมยังไม่เจอนะครับ ปลูกมาห้าปียังไม่เจอว่า ออกเป็นหน่อเขียวนอกจากจะเป็นหน่อเผือก ต้นนี้สวยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู ผมยังชอบเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาได้นะครับสำหรับหน่อนี้ อีกสักระยะหนึ่งคงต้องขุดแล้วนะครับ เพื่อให้น้องๆเขา แทงหน่อขึ้นมานะครับ เพราะว่า ปกติแล้วนะครับ กล้วย ถ้ามันแทงออกมาหลาย ตาหน่อมากเกินไปนะครับ บางต้นที่มันออกมาแล้วจะมีตำแหน่งนี้อีกตาหนึ่งนะครับ ผม พอดีดินเหมือนมันสไลด์ลงไป ฝนตกนะครับ มันจะทำให้ ตาที่ออกมา ทีหลังนะครับ คือแตกตาทีหลังเนี่ย บางตาหน่อมันจะหยุดชะงักไปก่อนหรือพักตัวนะครับ เพราะว่า ในความคิดของผมนะครับ ผมไม่แน่ใจในหลักเชิงวิชาการหรือว่าเชิงเกษตรมากนัก ก็คือ เขาแย่งสารอาหารกันนะครับ เหมือนเขาแย่งสารอาหารกัน ต้นไหนที่โตก่อน เขาก็จะได้รับพลังงานไปนะครับ ก็จะเจริญเติบโต ต้นไหนที่ ออกมาทีหลังนะครับ ถ้าโตไม่ทันเขาก็จะพักตัวไปเลยนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามแม่ชุดนี้ แม่ตอนี้นะครับ แม่เง่าเนี้ย ออกหน่อเป็นชุดที่สามแล้วสำหรับกล้วยด่างฟลอริด้า หน่อเผือกต้นนี้สวยมาก